i don't believe in destiny i just do what's best for me don't listen to my enemies they're just full of jealousy Duh, this legacy you gon see what's left of me you gon see success in me you ain't seen the rest of me. i just want to be the best at what i know better than the rest just watch me grow Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it. No, they call me obsessive. Oh, I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. so we ain't gonna lie. Life's tough. Try to get by. Life's rough. Try to do it right. It's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try. I won't give up. Still gonna fight until. beat. <coughs> มีตลาดหรือเปล่ามี <Nope. S 1> ครับช่วงนี้โควิดครับเขางดขายของ oh, <no. S 1> เราต้องไปซื้อเที่สุไงโกโลกครับ <Wow. S 1> น่าอยู่มากเลยอำเภอแวกนี่บรรยากาศดี คนที่กวาม okay, <okay>. yeah. คนเยอะครับที่แหวงแต่ร้านค้าเขาก็เปิดปกติครับที่แหวงเขางดแค่ตลาดนัดอะไรพวกนี้ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับแฟงจเจริญครับแฟงจเจริญมากไปกันต่อครับสุงไง้โกโรกรออยู่ย น,นี้เราก็ถึงสุกไงโกโกเป็นที่เรียบร้อยครับ okay, okay. Yeah. เดี๋ยวไปหาร้านกันต่อไม่รู้อยู่แถวไหนร้านลองเทา้าหลายร้านก็ปิดครับวันนี้วันอาทิตย์ ยู้อยู่ตรงไหนร้านเดี๋ยวขี่รถวนดูกัน,นะ <Nope. S 1> นลุกมีรองเท้าแตะร้านอยู่แถวไหนะ นี่แหละแต่ร้านเป็นตรงไหนนู่นเหรออ๋อร้านนี้เหรอเออเนี่ยเจอร้านแล้วกว่าจะเจอลูก หายู่แปดรอบไปไปดูข้างในกันครับพวกรองเท้าวิ่งมีไหมครับก็มีใช่ไหมฝั่งนู้นเหรอครับตอนนี้ก็ถึงร้านเทียบเลยครับรองเท้าเยอะมาก พอได้เลือกรองเท้าวิ่งรองเท้าแฟชั่นรองเท้าขับบิ๊กไบก็มีนะครับขออนุญาตเหยียบ ใครสนใจมาเลือกชมได้นะครับทัวรลิงแอนด์โรลมีหมดน่าจะ44มีไหมแบ๊ะอ๋อครับ อ๋อเยอะมากเลยครับรองเท้า ใครสนใจมาเลือกชมได้ครับที่สุไหงโกรกสตาร์ทก็มีครับสตาร์ทฟุตซอหญ้าเทียมมีหมดแต่วันนี้ผมจะมาลองเท้าวิ่งครับรองเท้าทีห้องขาดอันนี้ก็รองเท้าวิง่งใช่ไหม

สิบสองครึ่งนี่ได้อยู่คู่เท่าไหร่ครับแบลร์ดได้ไหมครับสามร้อยห้าสิบหรองเอาเนี่ยแด้ไหม เดี๋ยวนีครับเยอะมากเลยครับรองเท้าใครสนใจมาเลือกชมได้สตาร์ทก็มีครับฟุตซอลก็มีนี่ร้านอยู่แถวไหนวะนี่ตลาดอะไรไม่รู้งครับตรงนี้ อุตสา์ะเต็ตมเลยแกสนใจก็มาเลือกได้เยอะจริงๆครับผมไปนี่ครับร้านอยู่ ติดกับตลาดอะไรไม่รู้นี่ตลาดอะไรไม่ทราบกัน,นีชื่อร้านไม่มีใครสนใจก็มาได้ครับนี่